สวัสดีครับ วันนี้มาดูนะครับ เรื่องของหัวปรับแรงดันนะครับที่ใช้กับแก๊สนะครับ ที่ผมมาดูตัวนี้นะครับก็คือจะมี2แบบนะครับก็คือ หัวปรับแรงดันสูง นะครับหัวปรับแรงดันต่ำ นะครับ ถ้าบางคนสับสนนะครับก็จะไม่ง่ายแล้วกันครับจะไม่ง่ายเลยนะครับสูงเนี่ยหัวจะสูง นะครับนี่ฮะสูงมากบริเวณนี้ นะครับแต่ต่ำจะมีหัวแค่นี้นะครับนิดเดียว นะครับนี่คือสูงนะครับส่วนตัวนี้คือต่ำนะครับ แล้วคราวนี้มาดูการใช้งานนะครับว่าต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ย นะครับใช้กับ งานที่ ต้องการไฟแรงสูงนะครับเปลวไฟสูงพุ่งแรงเร็ว นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่ผมให้ไปเนี่ยส่วนใหญ่ใช้กับเตาที่เป็นหัวเตาอินฟราเรดนะครับ จะเป็นหัวปรับแรงดันต่ำนะครับจะมีแค่นี้นะครับไม่สูงนะครับนี่ฮะ นะครับ คือดูทางกายภาพไม่ได้นะครับแต่ว่าลักษณะคร่าวๆก็จะเป็นตามกายภาพก็คือต่ำ นะครับแล้วก็สูงนะครับแต่ว่ามาดูการใช้งานก็จะต่างกันนะครับตัวนี้ใช้กับงาน ที่เปลวไฟต่ำๆเอางี้ดีกว่าเปลวไฟต่ำๆนะครับเช่นพวกเตาสเต็กนะครับที่เป็นหัวเตาอินฟราเรดพวกนี้นะครับ พวกนี้นะครับนี่ฮะ พวกนี้จะใช้หัวแรงดันต่ำนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นี่นะครับแรงดันต่ำทั้งหมดเลยนะครับ และคนที่สั่งสินค้าไปนะครับผมจะจัดให้ครบเซตไปเลยนะครับ ก็จะเป็นแรงดันต่ำนะครับให้ถูกกับชนิดของเตานะครับคือท่านไม่ต้องไปหาซื้อนะครับกลัวซื้อผิดไงฮะผมก็เลยจัดให้ไปแล้วนะครับเป็นต่ำคู่กับเตาไปเลย นะครับคือออกมาต่อหน้าตาเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็คือพร้อมใช้งานนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมนะครับ ส่วนท่านที่สั่งเตาหัวเร่งไปนะครับก็จะได้แบบนี้ แบบนี้คือแรงดันสูงนะครับใช้กับเตาประเภทไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เลื่อนมาทางขวานะครับ จะเป็นเตา KB เนี่ยนะครับอยู่ด้านล่างเนี่ยออกมืดไปนิดนึงครับ เตาพวกนี้นะครับเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับตัวนี้นี่ พวกทำตามสั่งนะครับอาหารตามสั่งนะครับนี่ฮะ ที่ผมเรียกว่าเตาหัวเร่งนะครับเตาหัวฟู่พวกนั้นนะครับ ก็จะใช้พวกแรงดันสูง นี่นะครับ เราจะเคยเห็นเวลาเขาผัดข้าวครับ นะครับหรือร้านอาหารตามสั่งนะครับที่เขาโยกกระทะแดงๆเขาใช้แบบนี้นะครับคือ แรงดันสูง นะครับ ทีนี้เวลาซื้อสังเกตนิดนึงครับ นะครับนี่ฮะมันจะมีคำว่า high นะครับ high pressure นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับคู่ฝั่งตรงข้ามกันฮะนี่ฮะ low pressure เห็นไหมฮะ นี่คือแรงดันต่ำนะครับ อันนี้แรงดันสูงนะครับ high คือแรงดันสูงนะครับ ถ้าไม่แน่ใจนะครับไปซื้อตามร้านเนี่ยถามคนขายก่อนก็ได้นะครับ หรือบอกเขาเลยนะครับว่าเราเอาไปใช้กับเตาอะไรนะครับเดี๋ยวเขาจะจัดให้เราเองนะจะได้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อหัวแรงดันสูง มาใช้กับเตาแรงดันต่ำนะครับ หัวเตาท่านจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ หัวอาจจะแตกได้นะครับ ก็คือแรงดันมันมากเกินไปนะครับ อันนี้ทนไม่ไหวนะครับ ก็เลยแตกนะครับเซรามิกก็จะแตกนะครับ นี่คือหัวเตาอินฟราเรดที่แตกนะครับที่เราเห็นในตอนนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เลือกหัวเตา พบผิดนะครับโทษที <laughs> เลือกหัวปรับแรงดันนะครับ เลือกให้ถูกชนิดนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าสั่งกับที่ร้านไปนะครับ ผมจะจัดให้เป็นเซตเลย เพื่อกันความผิดพลาดนะครับ สั่งเตาไปเนี่ยนะครับ ผมก็จะจัดหัวเตาให้ไปเลยนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ท่านไม่ต้องหานะครับ ผมเตรียมให้เลยนะครับ แต่ถ้าจะหาซื้อเอง นะครับ ไปซื้อเตามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ไปซื้อเตามาแล้วนะครับ แต่ซื้อหัวไม่ถูกนะครับ ถ้าเตาอินฟราเรดแบบนี้นะครับ แนะนำให้ซื้อหัวปรับแรงดันต่ำนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อเสร็จแล้วจะเป็นทรงนี้นะครับ จะเป็นสีอื่นก็ได้แต่ทรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นหัวปรับแรงดันสูงนะครับ ใช้กับเตาที่เปลวไฟพุ่งแรงๆ เตาหัวเร่งนะครับ เตาอาหารตามสั่งนะครับ เตาต้มตุ๋น นะครับ เตาที่ต้มหมู ข้าวขาหมูนะครับ เป็ดตุ๋นหมูตุ๋นพวกนั้นนะครับ จะใช้แบบนี้นะครับ กระเพาะปลานะครับที่ไฟแดงๆนะครับ แบบนี้ นะครับ โอเค นี่คือสรุป การเลือกใช้หัวปรับแรงดันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้า ข้อมูลนี้มีประโยชน์นะครับ และต้องการแบ่งปันให้เพื่อนนะครับ แชร์ให้เพื่อนได้นะครับ เพื่อนจะได้เลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ